นักเรียนมาดูฟอร์มข้อสอบสิลูกมาดูนะ นักเรียนมาดูว่าโอ้โหยาวมากนะครับแล้วนักเรียนนั่งสังเกตโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้นั่งสังเกตโจทย์สังเกตเลยลูกสังเกตดูซิ นักเรียนมองเห็นอะไรในโจทย์ข้อนี้นะครับ สังเกตเลยว่าหนึ่งแหละนักเรียนเห็นแล้วว่าถ้านักเรียนได้สมบัติล็อกแก้สมการธรรมดาเป็นนะครับดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบเป็นจบนะครับนักเรียนทำข้อนี้ได้แน่นอนนะครับและโจทย์ข้อนี้ก็มีจุดหลอกหลายตัวมากนะครับจุดหลอกหลายตัวมากเอาเรามาดูนะนักเรียนจะเห็นได้ว่าล็อกในฐาน3ฐาน3ฐาน3แต่ตรงนี้ไม่ใช่ฐาน3ปรับได้ลูกปรับได้ปรับได้เรายกขึ้นไปแทน1ได้เลยสลับที่ได้เลยก็เป็นล็อก x ฐาน3ยกกำลัง2นี่คือสมบัติแรกที่เรียนต้องรู้นะลูกนะสมบัติแรกที่ต้องรู้ส่วนตัวนี้คือยังไงถ้า x ยกกำลัง7เราสามารถตบ7ไปไว้หน้า L ได้ก็คือ7ล็อก x ฐาน3ได้เหมือนกันนะลูกนะได้เหมือนกันส่วนตำแหน่งนี้เนี่ยเฉพาะตำแหน่งนี้จะทำยังไงล็อกส่วนเนี่ยล็อกส่วนเนี่ยเป็นล็อกลบนะ เนี่ยล็อกส่วนก็คือล็อก x ลบล็อก9นะลูกนะล็อก9แล้วก็ฐาน3เนี่ยเราสามารถแยกได้ล็อกที่มันส่วนกันเราสามารถปรับเป็นล็อกลบได้แต่ฐานเหมือนกันนะครับซึ่ง9มันแปลว่า3กำลัง2แล้วตบ2ไปไว้หน้า L นะลูกนะ มันจะได้ล็อก3ฐาน3มันคือ1มันจะตอบได้แค่ ล็อก x ฐาน3ลบ2สรุปแล้วนักเรียนดูสิการปรับล็อกเนี่ยนักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปรับล็อกนะลูกนะ ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปรับล็อกนะครับเอาครูจะเอาตัวที่ปรับแล้วนี่ตัวนี้คือโจทย์ของมันจริงๆนะครับโจทย์ของมันจริงๆครูจะเอาตัวที่ปรับแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูลบนะครับลบหาค่า x ที่น้อยที่สุดที่เป็นคำตอบของสมการนะครับครูจะเอาตัวที่ปรับแล้วเขียนใหม่นะครับใช้ปากกาสีดำดีไหมใช้ปากกาสีดำนะครับเอาสั้นๆเลยอันนี้มันเป็นล็อกอะไรอันนี้ดูนะ2ล็อก x ฐาน3ลบ4ส่วน ล็อก x ฐาน3ลบ2เท่ากับ7ล็อก x ฐาน3ลบ ล็อก x ฐาน3ยกกำลัง2ลบ8นะครับเนี่ยคือโจทย์ที่โดนปรับแล้วนะครับโจทย์ที่โดนปรับแล้วแต่โจทย์จริงๆของมันคือปากกาสีแดงนะลูกโจทย์จริงๆของมันคือปากกาสีแดงนะครับเอาคราวนี้ครูจะลบในส่วนนี้ออกเพราะพื้นที่กระดานครูจำกัดนะครับครูจะแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูว่าฟังนะลูกนะโจทย์แม่นี่ต้องเก็บไว้ตรวจคำตอบทุกครั้งเลยนะเพราะว่านี่คือจุดที่มันจะลวงเรานะครับเราเก็บไว้ตอนเราได้ x มาเรามาตรวจคำตอบว่ามันทำให้สมการเป็นจริงไหมเราต้องเช็คนะครับเราต้องเช็คห้ามประมาทนะลูกนะ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you.